นะคะคุณครูกัลยาสร้อยศรีหาได้กล่าววัตถุประสงค์นะคะรายงานต่อผู้บังคับบัญชาค่ะ
กราบนมัสการพระคุณเจ้า คณะวิทยากรนะคะ เรียนนายนครินทร์จินดากุล ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลชุมพลบุรี ดิฉันนางสาวกัลยาสร้อยศรีหา ผู้รับผิดชอบโครงการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม และค่านิยมที่พึงประสงค์ ค่ายพุทธบุตร ขอกราบเรียนรายงานว่าด้วยโรงเรียนอนุบาลชุมพลบุรี ได้จัดทำโครงการส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม และค่านิยมที่พึงประสงค์ ค่ายพุทธบุตร รู้จักควบคุมอารมณ์ของตนเอง และแสดงออกทางด้านอารมณ์ได้อย่างเหมาะสม ทำให้ปรับตัวรับความเปลี่ยนแปลงได้อย่างรวดเร็ว 4. เพื่อเรียนรู้และเข้าใจหน้าที่พุทธบุตร บริษัทให้เยาวชนเข้าใจอย่างถูกต้อง โดยดำเนินการจัดกิจกรรมในรูปแบบค่ายพุทธบุตร ทั้งนี้ได้รับความร่วมมือจากคณะครู วิทยากรพระสงฆ์และบุคลากรที่เกี่ยวข้องเป็นอย่างดี การจัดโครงการในครั้งนี้ มีนักเรียนเข้าร่วมทั้งสิ้น 140 คน จัดขึ้นระหว่างวันที่ 19 มิถุนายน พุทธศักราช 2568 ดิฉันหวังเป็นอย่างยิ่งว่า โครงการนี้จะสามารถเสริมสร้างพื้นฐานทางด้านจิตใจ และพฤติกรรมที่ดีงามให้กับนักเรียน อันจะเป็นรากฐานสำคัญในการดำเนินชีวิตอย่างมีคุณธรรม และสามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นในสังคมได้อย่างมีความสุข ดิฉันจึงใคร่ขอเรียนเชิญ นายนครินทร์จินดากุล ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลชุมพลบุรี ให้เกียรติกล่าวเปิดโครงการและให้โอวาทแก่นักเรียนที่เข้าร่วมโครงการในครั้งนี้ขอกราบเรียนเชิญค่ะ
กราบนมัสการพระเดชพระคุณเจ้า เรียนคณะวิทยากร คณะครู บุคลากรทางการศึกษาโรงเรียนอนุบาลชุมพลบุรี และก็สวัสดีนักเรียนที่รักทุกคนนะครับ กับผมนายนครินทร์จินดากุลผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลชุมพลบุรี รู้สึกเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งที่ได้ มาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม และค่านิยมที่พึงประสงค์ ค่ายพระพุทธบุตร ในวันนี้กับผมขอชื่นชมในความตั้งใจของคณะครูบุคลากร โรงเรียนอนุบาลชุมพลบุรี ที่ได้เล็งเห็นความสำคัญของการปลูกฝังคุณธรรม จริยธรรม และค่านิยมที่ดีให้แก่นักเรียนตั้งแต่ระดับประถมศึกษา เพราะเยาวชนคืออนาคตของชาติ การปลูกฝัง ความดีตั้งแต่เยาว์วัยจะช่วยให้เด็กๆ เติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่มีจิตใจที่งดงาม มีระเบียบวินัย และสามารถอยู่ร่วมกับสังคมได้อย่างมีความสุข กิจกรรมค่ายพระพุทธบุตรนี้ถือเป็นกิจกรรมที่มีประโยชน์อย่างยิ่ง เพราะนอกจากจะให้ความรู้ทางศีลธรรมแล้ว ยังเปิดโอกาสให้นักเรียนได้ฝึกสมาธิ ฝึกจิตใจให้สงบ รู้จักใคร่ครวญก่อนการกระทำ และเข้าใจถึงหลักธรรมคำสอนในพระพุทธศาสนา เพื่อนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน และเข้าใจถึงหลักธรรมคำสอนในพระพุทธศาสนา สามารถประยุกต์ใช้นะครับในการเรียน การดำเนินชีวิตนะครับ การครองตนนะครับในชีวิตประจำวัน กระผมหวังว่านักเรียนทุกคนจะตั้งใจเข้าร่วมกิจกรรม เรียนรู้ด้วยความสนุกและเปิดใจเพื่อที่จะนำความรู้และประสบการณ์ที่ได้รับในค่ายครั้งนี้ ไปใช้ในการดำเนินชีวิตให้อย่างเหมาะสมและมีความสุข สุดท้ายนี้กระผมขอขอบพระคุณ พระเดชพระคุณเจ้า คณะวิทยากร และคณะผู้ดำเนินการกิจกรรมโครงการค่ายพระพุทธบุตรทุกท่าน ที่ร่วมมือร่วมใจกันจัดกิจกรรมดีๆแบบนี้ขึ้นมา และขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยดลบันดาลให้โครงการค่ายพุทธบุตรในครั้งนี้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี และเกิดประโยชน์สูงสุดแก่เด็กนักเรียนทุกคน บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วกระผมขอประกาศเปิดโครงการค่ายพุทธบุตรระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงปีที่ 3 อย่างเป็นทางการ ขอให้การดำเนินกิจกรรมในครั้งนี้เป็นไปด้วยความเรียบร้อย และประสบผลสำเร็จตามวัตถุประสงค์ทุกประการ ขอบคุณครับ